คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผมยูมิเตอร์ซียูนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ใน เอ่อ ตลาดเงินนะครับผมก็ผมจะลงศึกชิงเจ้ายุทธจักรนะ วันนี้เรา มีตี้ด้วยนะฮะ มีหมอช่วยเก๊กนะฮะ ก็ขอบคุณหมอและคณะตี้ทุกคนนะฮะ บรรดา ตัวเวลสูงๆทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ทยอยออกกันเนื่องจากเข้าไปในสู่ศึกชิงเจ้ายุทธจักรนะฮะ ทุกคนเราล้วนแต่เป็นเซียนนะฮะ มีแต่ผมคนเดียวมั้ง ที่เป็นคลาสห้าอยู่ โอเค ในตี้นะฮะ ในตี้เมื่อกี้ไม่ใช่ ในศึกชิงเจ้า ศึกชิงเจ้าก็มีผู้ที่เข้าร่วมมา เยอะแยะพอสมควรนะ หรือเปล่า สามคนนะที่เห็นเห็นอยู่ สี่คนแล้ว มีดาบด้วย มีหมอด้วยฮะ อ่ะ ห้าคนนะ ทวนด้วยนะ เราจะเก็บไปทีละตัวหรือเปล่า หรือว่าเราจะโดนเก็บ วันนี้มีเก๊กเรามาพร้อมด้วยความยินดีปรีดา ในสถานที่ปัจจุบันไม่สามารถใช้ได้ โอ้โห อุตส่าห์เตรียมพร้อมมาเพื่ออะไรเนี่ย คือมันใช้ไม่ได้นะ ยาในศึกชิงเจ้าเนี่ย มันช่างโหดร้ายอะไรอย่างนี้ และแล้วศึกชิงเจ้าได้เริ่มต้นณบัดนาวนะครับผม เริ่มต้นผมขอวิ่งก่อนนะ อะไรนะ อ่ะ เก็บดาบไปหนึ่งตัวนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ทำอะไรเลยจริงๆนะฮะ ดูเหมือนจะแหลกด้วยนะครับผมตอนนี้ เก็บไปอีกตัวนะฮะผม ผมไม่ได้ทำร้ายใครนะผมเมื่อกี้ ผมเปล่า โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ตายวะ เฮ้ยเฮ้ยผมจะตายฮะ วิ่งวิ่งวิ่งเอง ไม่มียาเลยเหรอวะ นี่ใครเก็บยาหมดวะ อ้าวดับ โอ้ยจบเลยเนี่ยได้สี่เหรียญนะผม เข้าไปแบบคำๆนะผมอืม ก็ไปเจอดาบตัวนั้นรอดักตุ๋ยเราโดยเฉพาะเลยเนี่ย ที่จริงผมถ้าดักดักรอได้นะฮะ ได้ยี่สิบ ได้สามสิบ ห้าสิบแล้ว ได้สามสิบอีกเหรียญ เหรียญท้ายอ่ะอ่าได้สิบโอ้ ได้โคตรน้อยเลยนะวันนี้ อ่ะ หกสิบแปดสิบเก้าสิบเองนะฮะค่าความดีนะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนผมนิมิเตอร์ซียูนะฮะในศึกชิงเจ้ายุทธจักรนะฮะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกด Like หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม